สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่กำนันกสิพามาอัปเดตต้นบอนกระดาษด่างอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะอ่า นี่ก็คือ การเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ นี่เราสามารถที่สิอัปเดตได้เราสามารถที่สิเบิ่งพัฒนาการของต้นไม้ ได้ ทุกมื้อ ทุกมื้อทุกอาทิตย์ทุกเดือนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้เพิ่นก็สิมีความเปลี่ยนแปลง อันนี้ตอนนี้บอนกระดาษด่างแม่กำนันก็มีอยู่ต้นเดียวเนาะพี่น้องก็สะออนหลายเออสะออนหลาย อ่าเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ คลิปก่อนหน้านั้นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่แม่นบ่สำหรับ นอของบอนกระดาษด่างเนาะค่ะแต่คลิปนี้ใหญ่แล้วเด้อค่ะนี่ใหญ่สิแซงต้นแม่ไปแล้วปกติแล้วเนาะอ่าถ้าสิถ้าสิก้าวถึงถ้าสิเว้าฮอดตอนที่เพิ่นเฟื่องฟูอยู่หั่นตอนที่เพิ่นอ่า ติดกระแส ตอนที่เพิ่น มี มีกระแสแล้วก็มีราคาที่อยู่ดาวอังคารเนาะพี่น้องบ่ อย่าเว้าบาปเนาะอ่าเนี่ยถ้าเป็นนอแบบนี้เนาะหลายๆนอแบบนี้บ่ธรรมดาคือกันเนาะค่ะเนี่ย อันนี้ก็น้อย นี่อันนี้ใบเพิ่นก็ แตกออกมาใหญ่แล้วเด้ค่ะนี่นี่นี่ใบที่เขาฉ่ำน้ำเนาะใบที่ฉ่ำน้ำใบนี้ที่ออกมาแรกๆกะยังตรงนี้ก็ฉ่ำน้ำอยู่คือเก่าแต่ว่าก็ลดลงเนาะอาการฉ่ำน้ำเพราะว่าเฮาเฮากับหูท่านเฮาก็เลยแบบว่ามารดน้ำน้อยๆนะคะอ่าทีนี้ อ่าสำหรับนอนี่ ใบเพิ่น ใบเพิ่นกะด่างด่างด่าง นิดนึงเนาะแต่ใบที่สองออกมาหลอดที่สองออกมาเผือกเลยพี่น้องเอ้ยเผือกเลยนี่คือเผือกเลยแต่ว่าความเผือกของเขากะใบกะรู้สึกสิสมบูรณ์เนาะนี่เห็นบ่รู้สึกสิสมบูรณ์ อ่าอันนี้ สำหรับใบนี้พอดีเนาะค่ะความด่างความเขียวคือพอดีกันเนาะ ถ้าเผือกมาแบบนี้อีกจักน้อยถ้าเขา เขาอาจโดนกับแสงแดดถ้าเขาอาจโดนกับสภาพ จังใดเขาก็ เขาเขาเขาเอื้อนว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะเอื้อนเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็สิมีอาการคือกัน แต่ว่าสำหรับ อายุนี้ก็ยังตอนนี้ยังพาได้แสดงอาการเนาะค่ะยังพาได้แสดงอาการ อ่าแต่ สำหรับอ่านอนี่ก็สมบูรณ์เนาะสมบูรณ์นี่หลอดไม้ หลอดไม้กำลังสิมาเนาะกำลังสิมานอนี่ก็มีมีความแบบสมบูรณ์งามงามถูกนอเนาะค่ะงามถูกนออืมแล้วก็ นอที่เกิดเกิดขึ้นมาใหม่ๆ ซองซองกำลัง นี่ <laughs> กำลังขึ้นมาเนาะอยู่ไกลๆหมู่อันนั้นก็รู้สึกว่าสีด่างขึ้นมาสำหรับลูกของหรือว่านอของบอนกระดาษด่างต้นนี้รอบแรกเขียวหลายเนาะค่ะรอบนี้มีแต่ด่างเบิดเนาะรอบนี้มีแต่ด่างเบิดเนี่ย คิดพ้อตอนที่เพิ่นเป็นกระแสอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อเนาะ <laughs> นี่ถ้าเฮาอ่ะจะแยกแยกเขาออกไป กับบ่ธรรมดาคือกันนะกับพ่อแยกแล้วเนาะค่ะเนี่ยกับพ่อแยกแล้วละ แต่แม่กำนันกับบ่ทันได้แยกเนาะบ่ทันได้แยก นี่ งามเนาะค่ะเนาะอันนี้ล่ะ คือเฮาอัปเดตได้ทุก ทุกระยะเนาะค่ะ คันสิเว้า ถึงเมื่อก่อนที่นางติดกระแสที่กระแสนางมากอะ อ่อนซ่อนหลายเนาะพี่น้องอยากได้ อยากได้ได้แม่กำนันอยากได้คัก แต่กะบ่ได้เอื้อมบ่ถึงเด้เอื้อมบ่ฮอดเด้อค่ะ อ่ะต้นซ้ำนี่ก็หกหลักพี่น้อง นี่มาเบิ่งความงามของเพิ่นนี่ นี่เบิ่งความงามของเพิ่น เนี่ย แม่กำนันคือเว้าอยู่ประจำ เว้าอยู่เสมอ มื้อใดที่แม่กำนันมาถ่ายคลิปเขาน่ะ เออเขาก็สิมีความรู้สึกว่าเขาก็สิได้คือจังเฮามามาเว้ามาพูดมาคุยกับเขาเนาะเขาก็จะมักเนาะค่ะต้นไม้เนาะนี่ อ่า เนี่ยสังเกตแม่กำนันมาอยู่น้ำเขาเดือนเดียวเนี่ยค่ะ ครบเดือนแล้วเนาะ รู้สึกว่าเห็นบ่ครบเดือนแล้วเขาออกมา นอกับสามสี่นอเมื่อก่อนบ่มีเนาะ อ่า แล้วก็ อ่าหลอดไม้ กับสาม สามหลอด นี่หลอดที่สี่กำลังมาเนาะพี่น้องแต่ว่าหลอดนี่มากคือสมาเขียว สมาเขียวมาจากแบบนี้เนาะ <laughs> ก็บ่รู้ว่าก็มาลุ้นว่าตอนเขากางออกมาเขาสิมีด่างบ่เนาะอันนี้เขียวมาเลยพี่น้องเอ้ยนี่เขียวมาเลยเนาะอ่าเขียวมาเลยเขียวมาเลย <laughs> สำหรับสามหลอดที่มาขึ้นอยู่กับแม่กำนันตอน ในระยะเวลาหนึ่งเดือนนี่คือ ด่างเนาะค่ะด่างทุกใบด่างหน่อยด่างหลายก็ด่างทุกใบเนาะค่ะด่างทุกใบด่างทุกหลอดค่ะแล้วที่นี่ ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้มีความรู้สึกว่า สามสี่ใบนี่เขาสิเป็นภาระเนาะ สามสี่ใบนี่เขาสิเป็นภาระเราเด้แม่กำนันว่า สิตัดออกเป็นจังใด <laughs> อันนี้ในความในความถ้าถ้าเขาพูดถึงว่าการดูแลไม้มงคลน่ะเนาะ อ่าถ้าใบเป็นแบบนี้เขาก็ตัดออกแล้วล่ะอืม เนาะอันนี้คือเป็นพลังลบ พลังลบแล้วเดี๋ยวแม่กำนันถึงสิตัดออกอยู่นี่ จะตัดออกแล้วค่ะนี่นี่ เนาะตัดออก ใบหนึ่งแล้วก็ใบเขียว ใบนี้ใบหนึ่ง เดี๋ยวแม่กำนันสิตัดออกอยู่ แล้วก็ใบนี้อีกใบหนึ่ง นี่เขาก็ตัดออกเนาะเพราะว่าเขาเขาก็ถือแดดเนาะค่ะเนาะแดดก็แห้งแห้งเขาถือแดดเขาโดนแดด อ่าแล้วก็เป็นธรรมดาเนาะของต้นไม้อ่ะกับใบแก่แล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาธรรมดาแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็โทรมก่อนวัยอันควร <laughs> โทรมก่อนเวลาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าถือแดดเนาะแดดแห้ง แดดแห้งเขาบ่มีอ่าสแลน บังแดดให้เขาเขาเขาอ่า บ่มีสถานที่เนาะก็ต้อง เป็นแบบนี้ แม่กำนันก็สิตัด ตัดก้านเขานี่สามก้านนี่ออกไป ก็ให้เหลือสามก้านนี่กับหลอดไม้ที่สีมาเนาะ กับลูกๆของเขาที่สีใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ นี่ถ้ามีสถานที่แม่กำนันก็แยกแล้วล่ะ อันสิจ้องไว้เป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้มันสิ เป็นจะไดเนาะสิงามบ่เนาะสิใหญ่บ่เนาะแม่เอ้ย <laughs> เนาะเข่งน้อยๆลูกก็หลายๆ อืม แต่ถึงจังใดก็สิแยกไปอยู่ดอกถ้าแม่กำนันกับกับผู้กระดึงแม่กำนันก็สิแยกไปอยู่ดอก แยกไปปลูกทางสถานที่กว้างๆเนาะปลูกไว้ ปลูกไว้นอกจากสิเป็นไม้เป็นไม้มงคลคือกันเด้อค่ะไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้สวยงามไม้ด่าง ไม้ด่างที่เคยติดกระแส อืม และตอนนี้ก็ยังติดอยู่คือเก่าแหละแต่ถึงแม้ว่าสิลดลงเนาะ กระแสลดลงราคาลดลง ความงามบ่ลดลงเด้อพี่น้อง ความงามความเปลี่ยนไม้ด่างเขาบ่ลดลงเนาะจ้านี่ก็ยังงามยังคงงามยังคงมีความงามยังคงมีความแบบอ่าผู้ผู้ที่บ่ทันได้มีบ่ทันได้บ่ทันได้เปลี่ยนเจ้าของก็ยังอยากได้อยู่คือเก่าเนาะค่ะ อันนี้คือจับต้องได้ ทุกทุกท่านเนาะเมื่อก่อนแบบนี้นี่ถ้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งถ้าบ่อยากได้คักคักแท้ๆแท้ๆนั่นก็จับต้องบ่ได้เนาะค่ะราคาอยู่ดาวอังคารพุ่น อืมแม่กำนันก็เคยเป็นผู้นั้นมาก่อนก็เลยรู้รู้ซึ้งรู้สึกถึงความรู้สึกนั่น แต่ว่าซุมือนี่ เป็นการง่ายขอกันก็ได้ค่ะ บ่ธรรมดา อันเอาไปเสี่ยงกันพุ่นเด้อผู้ใดมีบอนกระดาษด่างล้อมไว้ดีดีดีบ่ให้เพิ่นเขาบ่ให้คนเขาเบิงผู้ใดรักษาคือจังอ่ะยิ่งกว่าอะไรเนาะค่ะเนาะสมัยนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็มาอัปเดตตอนต้นบอนกระดาษด่างซึ่งเคยเฟื่องฟูเคยมีกระแสเคยมีราคามาให้เบิงเนาะค่ะถึงจังใดเขาก็คือส่งความสวยความงามไว้เฮาประดับฟอกอากาศให้บ้านเฮามีความสดชื่นสดใสเนาะค่ะค่ะคลิปหน้าค่อยพ้อกันไหมเนาะสำหรับคลิปนี้แม่กำนันไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ